สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ กาเตยมอดแล้วครับ ผมให้ไปซื้อหนากวางครับ ผมจะนับหนึ่งไม่ให้วงก่อนเลย ก็คือผมจะซื้อหนากองเปลี่ยนไม่เบิดทุกอันปกติก็จะเป็นทางวงรับผิดชอบไป ครับ ผมมีกองให้ แต่ว่าตอนนี้ผมจะนับหนึ่งให้ใหม่ป๊าด นี่แหละอีกหนึ่งสิ่งที่ว่า อยากได้แล้วบ่กล้าซื้อจักเที่ยเห็นแต่เพิ่นนะ เขาเอิ้นลิโมอหย่างก่อนเนี่ยนะรุ่นนี้
ซูเปอร์โซนิกครับ
ซูเปอร์โซนิกเนาะมันจะมีซับ
เพราะว่าติ
power sonic โอ้ย ป้า
บักซุปเปอร์ไง
ป้า
มันเปิดคือกันเนาะ
อันนี้ก็นาสีส้ม ลิโมเมกาครับสั้นเดียว เห็นไหม อันนี้มันมีซับพร้อมที่ซึบซึบดีแค่ไหนเอาเดี๋ยวเขาร้องเบิ้ง
ตัวที่สับกัน
เด้จะนน มาในตัวเลย
ครับเมียนผมไปเห็นอยู่ผับเดือนเชียงดาวแต่ก่อนเพิ่นใส่รุ่นนี้แหละเสียงก็เรื่องเพิ่นดังดีดี ครับ ผมก็เลย แคปรูปมาแล้วก็ส่งไปให้น้องเต้ย ซื้ออยู่ร้านมาราธอนบ่
บอกความหมายผมบ่เห็นแบบในแชทที่ส่งไปเจ้าผมอยากได้ตัวนี้ด้วย
เอ้ยพอเปิดเห็นแชทพอดีเลยดิวันเนี่ย
เดี๋ยวเลยเห็นแชทมันยังพอดีความหมาย
เด้
พอดีกันเลยที ลงตัวเลย
เป้าก็ซื้อมาแล้วเนาะ
แม่กระเป๋า
มันก็เนี่ยมันก็เห็ดดีดเลยนนเนาะนี่ไหม
ครับมันซับมันซับ
ได้
ขอทาขอทา
เขาเหยียบเสียงได้เท่อย่างบ่ทันได้มีไหมนี่กระดังดีนะครับ น่ะตัวนี้
เป่าได้ปะ
2,000กว่าล่ะ
มันดังดีแต่ต้นทางแล้วมันก็เบรกง่ายเนาะแม่นมาจากนนเนาะ
เมียนครับ ใส่ไม้ดีๆป่ะนี่
ครับ
เนาะเพื่อความสุขของพี่น้อง ครับ อุปกรณ์ก็ผมจะเตรียมดีๆ เมื่อก่อนมาที่นี่กับฝากความหวังไว้ที่อาจารย์ชาติแล้วป่ะนี่ ไอ้เฮ็ดเสียงออกมาวางเลย เปลี่ยนใหม่เพื่อทุกหน่วยเลยครับ สโลสามหน่วยทอม8 นิ้วเป็นเดเต้ยถามไปแล้ว
ไอ้ต้องเพิ่นว่าต้องสร้างเอาครับต้องแบบนี้ต้องสร้างเอา
ต้องสั่งเนาะ
แม่นครับเพราะมันบ่มีในสต็อกร้าน เป็นข้าวพิเศษ
ป๊าด ตั้งแต่เฮ็ดวงดนตรีอยู่บ้านไว้อยากได้รุ่นนี้ก็บ่กล้าซื้อจากเที่ย เอาบัดนี้ได้ซื้อสมใจแล้วบัดนี้
เพื่อแฟนครับ
ลองเบิ่งพี่น้องฟังเบิ่งว่ามีดังวางเลย ครับ ไม้57กันยังหลายหัวอยู่เด้ เดี๋ยวหาอยากจอกครับอยู่เนี่ยลองเบิ่งเดี๋ยววงไงเดี๋ยววงไงเดี๋ยวค่อยลองเบิ่ง ครับ ยันเตอร์เคยใส่เกียร์บ่หน้ารุ่นนี่
บ่เคยเลย บ่เคยใส่
แต่ว่ามักเพราะมันเป็นรุ่นสูงของเลโมแล้วมั้ย
มันก็แพงสุดแล้วครับ
แพงสุดแพงสุดแล้วของหนังเลโมนี่
อะไรพอ
สารมุตมามาเลยมาเลยบ่ได้กินข้าวเที่ยง อ๋อไปกินข้าวกันอาจารย์หากินข้าว หากินข้าวพากันซ้อมเที่ยงเลย บ่เพิ่นซ้อมอันนี้อยู่อาจารย์ ที่ พอดีล่ะเฮาบ่ทันได้ซ้อม
ทำเป็นคน
เฮ็ดแฮงเลย อ๋อนี่เป็นวิธีการ
โอเคละบัดนี้
ตอน
มือไปกันเพื่ออะไรนี่โอ้เปิดมาไปให้โทรศัพท์
เอ้า
ไล่กูไม่ยังโอ้ยนี่เลยผมหวัดมึงคุยเลยไม่ต้องเรื่องโทรศัพท์เนี่ย
หาบ่เหลียวนี่
วันนี้มันไม่โทรศัพท์ไปเพราะอะไรเลย
สิมีปัญหากัน คันเฮาย่าน
คลิกพอดได้ซื้อแนวมาติดบ่
คันเฮาย่านหน้าตีไหลมันสิกรอบ
ติดมันอยู่หมดแล้ว
กรอบแล้วมันก็สิขาดเร็ว
เออ กับเขาบ่ต้องยันก็ดอกก็เดียวดอก
แต่ว่าเอามันม่วนเจ้าของ
อะไรมันเจ็บ ก็ไปใจกัน อะไรที่เป็นยางยุ่นละ
เอา
เป็นยางนี่เป็นยางติดเลย
มันจะไม่ได้ใส่คลิกพอดก่อนบอกให้ มันยืนเข้าไปใส่ได้บ่ยืนมือเข้าไปใส่ได้บ่
ใส่ได้อยู่นี่
ลองมึงดู ปาด เจอแล้วไหม ลองมือจะบึ้งบึ้งมึงกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโว้ย เหยียบขี้ตมจ้อยบัด
อ้ายอยากให้เจ้ารู้
เต็มเกือบ
ว่าที่ผ่านมาที่อ้ายไปแต่งงาน อ้ายบ่เคยฮักเขาเลย อ้ายบ่เคยฮักเขาเลย
บ่ได้ตั้งบ่เนี่ย
บ่ไม่สั่ง ไม่ใส่เลย
10 10 10 10
โอ้เดี๋ยวมันมีหึงมีหึงเลยเนาะมันสับเด้
มันชับเหรอ อะไรมันชับ
มันซับไม่ใช่ชับ
เอาบอก
ระวังไอ้ไปแหลมๆเสียบเดี๋ยวไอ้
เอาอันนี้ออกไปนะ
มิกเอานี่ออกกันนะ
สเตย์
เดี๋ยวทอม8 นิ้ว มันจะได้เพิ่มทอมเสียงสูงไปอีก
ตั้งเลย
ตึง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 นะ
ตั้งเอาเลย อ่า
ตอนนี้มันมีตึงตึงตึงมันขาดตึง
อืม
ตึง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 นะ เมื่อกี้
ตุ้ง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 
คือยังเสียงกลองมันยิ่งห่าวขึ้นอีกเด้มันมีทอมเสียงสูงเนาะ ตุ้งตรุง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 
แถมมาใส่หนีเนี่ยบัดนี้ อันนี้คืออยู่ตำแหน่งมันหรอบัดนี้
4ใบ
เอาไปใจเลยเหรอ
ครับ
ใช่กัน อาจจะปอน
เอาอุปกรณ์อะไรเขาเฮ็ดให้มันพร้อมพี่น้อง เขาบ่ได้เตียงเอียงไร ผู้อื่นผู้มือกลองผู้เคียงเสียงอะไรเพิ่นก็อาจจะเคยซื้อดอกแต่ว่าผมก็เที่ยแรกในชีวิต <laughs> ผมบ่กล้าซื้อพี่ซัก <laughs> แต่ก่อนก็เฮ็ดไป ท่านั่นแหละครับบ่กล้าเฮ็ดนะ หน้าละ 2,000 เนาะจังเหลือหาเหยียบ2งานรู้ที่ก็ 2,000 เนาะ ครับ
ยันบ่คุ้มค่า
แต่ว่าเสียงดีแท้ล่ะ
เสียสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีช่องโอ้
ครับ สวัสดีไอ้
พระเอกวรชัยไหม
แม่นี่ครับผม
คน
เป็นพระเอกเป็นปุ้มพระเอกเป็นพวง
โอ้
เด้
พระเอกพุ่มพวง
รอใส่เปี้ยเลยพ่อพี่น้อง
อาบน้ำมาไม่เสื้อ
<laughs>
วันนี้ ทีมงานอาจารย์กำลังตั้งของครับ
เพิ่นคือว่าใส่ไม้ดังอยู่บ่ดังอยู่บ่
ดังอยู่ดังอยู่
อ๋อ
สวัสดีครับเสียงที่เป็นหนึ่งแหบอยู่
สนทนาบท
ครับ
น้ำอุ่นมะนาวด้วย
เอาฝากพี่น้องครับ ขอบกุ้มเป็นไดเสียงอ่ะ ปวดติ๊บติ๊บติ๊บพร้อมเลยเนาะ
ขอท่าตัวตั้งนู้น
ครับเหยียบไม้ดูเหยียบไม้ดูเสียงในโทรศัพท์ดัง พูดล่ะ ทึบเลยเนาะบ่ต้อง
ฮะ
พูดถึงเขาบ่ต้องซับในเลย
ครับครับอันกำลังใส่หน้ากล่องอยู่จ้ะ
หน้ากองยังคือดังดีเท่
ใส่หน้ากล่องแป๊บนึง
บื้อสันว่าต่อไปใส่รุ่นนี้ตลอดเนาะบอกบอสโจเนาะเขาเนาะ
เอาลงไปตลอดนะ
เฮ้หันหน้าขึ้นมาดูเนาะ
แม่นครับแม่นครับโอ้
เออ
ยิ้มคุยเลยว่าถือ
ติดเป้าดีๆ
ทับกันเลยบ่
ป๊าด
ทับกันเลยบ่
เหยียบขึ้นตึบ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 เลยเว้ย
หมายถึงว่ามันเป็นครูไงก็ต้องทับกันเลยบ่
ส่วนอันนี้เขาก็ โอ้ยหน้านี่
แม่นมันต้องทับแต่ว่าต้องเบิ่งตำแหน่งอย่าให้มันเหยียบถือกัน
จำได้อยู่เนี่ย เขาซื้ออยู่ใส่ก่อนเฮ้ยอยู่ไอ้ที่ไม่ได้เรียนไหนเนี่ยก็ประตูด้ามมันวะ
แม่ครับตึกวายกครับ
อยู่ตึกใบยกนี่หน้านี่
ผมเดินก่อน
เอาหน้าใหญ่กับอันน้อยปะ
ฮะ
เอาใหญ่กับอันน้อยปะ
ว่าไทยนี่อ่ะที่มาสองอันแล้ว
เดี๋ยวก็นี่
เบื้องอันสองนี่
เหยียบเลย เดี๋ยวพ่อคอย
ทับกันเลย
เป่าใหญ่เล่นปะ
อันนั้นมันมีของงานมันมี เขาจะว่าเรือเนี่ยอันเดียว
ลองเหยียบลงไปลองดูมันมีเสียงอีกบ่
กันหนาแตกที่ไม่ได้มีอยู่แล้วกันหนาแตก
ตึงกันอีกหน่อยป่ะ24ขอบป่ะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวไอ้ลองเหยียบเส้นมิกไปเลยเนื้อมันยี่ม้าก็เกาป่ะม้าก็เกาเท่าไหร่เนาะ
มาเพราะหนานี่เป็นแตกดิ
ได้ไปเปิดมิกเบิ้ง เก็บไว้เป็นอะไร เอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับเอาเปลี่ยนหน้ากล่องไหม
ข้อสองครับ
ฝากพี่น้องเขาคุ้มเลยครับ139 บาทพรุ่งนี้แล้วครับพบกับแมวล่าชุดเก่า เบิดสุผู้สุคนมาเบิดครับ เอา มืออื่นครับไล่ประมาณ ทุ่มหนึ่งป่ะประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละมั้งครับ ยาวๆไปเลยพี่น้องครับเอาพ้อกันในไล่มืออื่นครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับขอบคุณครับ